จอมทัพที่ 14 ตอนเรื่องบัดซบในวงเล่า ตลาดใต้ดินเวลานี้ล่วงเลยจนเกือบถึงยามสี่ หมายเหตุค่ะ ยามสี่หรือยามโฉก็คือตั้งแต่เวลา 1 นาฬิกาจนถึง 2:59 นาทีค่ะ ทว่ากลับยังคึกคักเนืองแน่นไปด้วยผู้คนทั่วท้องถนน หยวนเมิ่งซือยังคงสวมหน้ากากหนังมนุษย์ เดินออกจากโรงประมูลหลงจินไปยังสมาคมรับจ้าง อันเป็นสถานที่ที่คุ้นเคย แต่กลับไร้คำตอบจากหลงจู้ตัวโต ว่าเกาเจ๋อฟางทิ้งงานไปร่ำสุรากับซุนเว่ยหมินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งนางได้ทราบภายหลังว่าเขามีนามว่าฉุย อดีตเป็นถึงโจรผู้เหี้ยมโหดในตำนาน ฉายาว่านักฆ่าพันศพ แม่ทัพน้อยพยักหน้าส่งยิ้ม โบกมือล่ำลาหลงจู้ตัวโตอย่างนอบน้อมมากขึ้น แล้วก้าวเดินไปอีกสถานที่หนึ่ง ด้วยเกรงว่าหากทำสิ่งใดให้ฉุยไม่พอใจ นางอาจโดนหักคอเข้าให้สักวันหนึ่งก็เป็นได้ เดินกลับมาทางเดิม ผ่านโรงประมูลหลงจิน ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเวลาวุ่นวายโกลาหลอย่างทุกๆวัน เลยไปเรือนไม้ด้านข้าง ประตูบานใหญ่ของเรือน ปิดไว้แน่นหนา เหนือบานประตูแขวนป้ายขนาดมหึมา สลักอักษรสีทองว่า เรือนซุน หยวนเมิ่งซือ เงื้อกำปั้นขึ้นทุบประตูเรือนซุนอย่างแรงหลายที อย่างไร้ความเกรงอกเกรงใจ บ้านใกล้เรือนเคียงว่าเขาจะรำคาญกันหรือไม่ ผู้ใดกันมาเคาะบ้านเรือนผู้อื่นเอาป่านนี้ เสียงหนึ่งตะโกนลงมาจากชั้นสองอย่างไม่สบอารมณ์ทำให้หยวนเมิ่งซือต้องก้าวถอยหลังไปแล้วแหงนหน้ามองเจ้าของเสียง พี่ซุนใจเย็นข้าเอง พี่เกาอยู่กับท่านหรือไม่ นางชูแขนสองข้างขึ้นในท่ายอมแพ้ หวาดกลัวว่าซุนเว่ยหมินจะปาข้าวของลงมาระบายอารมณ์หรือไม่ เกาเจ๋อฟางหรือนั่งเดินหมากอยู่กับข้าเองเข้ามาก่อนสิ แม่ทัพน้อยพยักหน้าสั่นรัว กลับเข้ามายืนรอหน้าประตูบานใหญ่ เกาเจ๋อฟางและซุนเว่ยหมิน มักตัวติดกันเสมอ หากหาคนหนึ่งไม่เจอ แสดงว่าพวกเขาอยู่ด้วยกัน ประตูแง้มออกด้วยความรวดเร็ว พร้อมใบหน้าชายหนุ่มเจ้าสำราญของเกาเจ๋อฟาง ผุดรอยยิ้มทักทายหญิงสาวอาหลัน เจ้ามีอะไรหรือ ยามนี้โรงประมูลกำลังได้ลาภก้อนโต เจ้าไม่อยู่รอนับเงินอย่างเคยหรือ เกาเจ๋อฟางบุยหน้าไปทางโรงประมูลหลงจิน ภายในกำลังคร่ำเคร่งกับการเสนอจำนวนเงินในระดับสูง หยวนเมิ่งซือส่ายหน้าอย่างเบื่อหน่าย เด็กน้อยในอุปการะทั้งสองก็จับเข้านอนหมดแล้ว มีเจียมู่และฉีเล่ออยู่ เลยไม่ต้องกังวลอะไร วันนี้ข้าจะมาชวนพวกท่านไปดื่ม สนใจหรือไม่ โอ้ ดียิ่ง เว่ยหมิน อาหลันมาชวนไปดื่มเหล้า รีบลงมาเร็ว ชักช้า พวกข้าจะทิ้งไว้ที่นี่นะ ซุนเว่ยหมินลงบันไดมาด้วยใบหน้าบึ้งตึง เสื้อผ้าหลุดลุ่ย เผยให้เห็นแผงอก เปลือยเปล่าขาวเนียนน่าสัมผัส หน้าลูบคลำ หยวนเมิ่งซือชะงักตาค้าง ลิ้นน้อยแลบเลียบริมฝีปากอย่างสะกดกลั้นตนเอง นางมองซุนเว่ยหมินและเกาเจ๋อฟางสลับกัน นี่อย่าบอกนะว่าคนงามของนางไม่ใช่ว่ากับพี่เกาไม่จริงไม่จริงนะ เกาเจ๋อฟางกรอกตามองมน ยกมือขึ้นดีดหน้าผากหญิงสาว ก่อนที่ความคิดของนางจะเตลิดไปไกลอาหลัน เจ้าอย่าทำสีหน้าอย่างนั้น ข้าไม่ใช่ตวนซิ่ว ข้ายังเป็นบุรุษที่ชื่นชมชอบสตรีอยู่ แล้วทำไมพี่ซุนถึง ข้ากำลังผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่อย่างไรเล่า พวกเจ้าเอ่ยเร่งปานนั้น จะให้ข้าจัดแจงตัวเองเรียบร้อยได้อย่างไร ซุนเว่ยหมินส่งมาเงกให้นางเป็นรางวัลกับความช่างจินตนาการ หยวนเมิ่งซือเกาแก้มพรางหัวล้อแห้งอย่างเก้อเขิน เห็นแผ่นอกขาวเนียนของคนงามแล้ว รู้สึกอยากเข้าไปช่วยปลด เอ้ย จัดชุดให้ขึ้นมาทันที อกขาวๆ ร่างบางๆ มินึกว่าจะได้เห็นเนื้อหนังมังสา คนงามในระดับ HD เช่นนี้มาก่อน อุ้ย รู้สึกเหมือนน้ำลายจะไหล ซุนเว่ยหมินคว้าพัดจากเกาเจ๋อฟาง เพี้ยลงบนฝ่ามือเรียวของแม่ทัพน้อย รู้สึกเอือมระอายิ่งนัก อาหลัน เช็ดน้ำลายของเจ้าเสียหน่อยดีหรือไม่ เกาเจ๋อฟางยื่นภาชนะส่งให้ เห็นสตรีไม่ออกเรือนอย่างนางแล้ว รู้สึกเอือมระอา ไม่แพ้ซุนเว่ยหมิน แล้วยังไม่นับเสียงกลืนน้ำลายอึกใหญ่ ที่แม้แต่เด็กแรกเกิด ยังรู้ว่านางไร้ยางอาย แม่ทัพน้อยผู้เกรียงไกรของผู้คนไฉนบัดนี้กลายเป็นสตรีหื่นกามไปได้ เวทนา ช่างน่าเวทนาผู้คนที่ยกย่องนาง ขอบคุณท่านมากพี่เกา นางรับผ้าเช็ดหน้าซับริมฝีปากด้วยใบหน้านิ่งเฉยไร้ความกระดากอายแม้แต่น้อยซุนเว่ยหมินได้แต่ยกมือกุมขมับสวรรค์ท่านส่งนางมาจากที่ใดกัน พี่ซุนพี่เกาวันนี้ข้าเลี้ยงเองไม่เมาไม่เลิก เจ้าไปเจอเรื่องสนุกใดมาหรือถึงได้อารมณ์ดีซุนเว่ยหมินเอ่ยถามด้วยความใคร่รู้ผูกสมัครเป็นสหายกันมาได้เกือบ2 เดือนจึงทราบดีว่าหญิงสาวนั้นขึ้นชื่อเรื่องรักเงินมากเพียงใดแม้แต่เกลือยังเค็มน้อยกว่านางเสียอีก จะอย่างไร นางก็หาใช่คนเลวร้ายการค้าทั้งหลายล้วนยุติธรรมสมเหตุสมผลทั้งยังจิตใจเมตตารับอุปการะเด็กกำพร้าริมถนนมาเลี้ยงดูถึง2 คน หรือออกจะจิตใจดีงามมากเกินไปเกินความจำเป็นของการจ้างบัณฑิตมาสอนหนังสือ ดูแลไม่ต่างจากลูกหลานสกุลขุนนางหญิงสาวผู้นี้คงกล่าวได้ว่าเป็นแม่พระในคราบมารกระมัง ไม่มีอะไรมากวันนี้ข้าเพียงได้ของดีมาโดยไม่ต้องเปลืองเงินและเปลืองแรงเกาเจ๋อฟางพึงหูรอฟังอย่างสนใจพลางครุ่นคิดว่าตนควรจะสงสารคนผู้นั้นดีหรือไม่ ไม่รู้ว่าไปกินดีหมีหัวใจเสือมาจากที่ใดถึงกล้านำของปลอมมาขายข้าเกาเจ๋อฟางเบ้ปากโยนความครุ่นคิดในหัวเมื่อครู่ทิ้งไป อย่างรกสมองอ้อสมน้ำหน้าแล้วหาเรื่องใส่ตัวโดยแท้ที่ไปยุ่งกับนาง หยวนเมิ่งซือเกาเจ๋อฟางและซุนเว่ยหมิน พากันเข้าไปใช้บริการยังหอเรือนเล้น ทั้งสามเดินผ่านสายตาของเหล่าบุรุษและสตรีมากมายด้วยความเคยชินไร้ซึ่งความเคอะเขินพวกเขาเหล่านั้นต่างจับจ้องตามเงาสามคุณชายผู้มีอิทธิพลแห่งตลาดใต้ดินที่น้อยครั้งจะได้พบเจอ เป็นที่รู้กันดีว่าแม้จะร่ำรวยมหาศาลเพียงใดหากสามคุณชายไม่ต้องการพบพวกเขาก็ไม่มีวันได้พบ ประกอบเข้ากับเมื่อช่วงเช้าได้มีผู้ชะตาถึงฆาตเข้าไปลองดีถึงโรงประมูลหลงจินถึงถูกโยนออกมา ในสภาพที่ไม่สามารถเรียกได้เต็มคนนัก ยิ่งส่งให้ชื่อเสียงของคุณชายสกุลหลันโหมกระพือขึ้นอีกหลายส่วนคุณชายทั้งสามส่งยิ้มให้เหล่าสตรีละลายใจเล่นอย่างสนุกสนาน ด้านหน้าสุดรูปร่างสูงโปร่งพึงผายมากกว่าใครก็คือเกาเจ๋อฟางบุรุษองอาจใบหน้าหล่อเหลามุมปากประดับอมยิ้มอยู่เสมอ ในมือโบกสะบัดพัดท่วงท่าเจ้าสำราญหาผู้ใดเทียมเทียบได้ ถัดมาคือคุณชายสกุลหลัน หนุ่มน้อยหน้าหยกรูปร่างเล็ก บางกว่าคนทั้งสอง ทว่ากลับเป็นที่นิยมของหญิงสาวจำนวนมาก เขายกยิ้มกว้าง พลางขยิบตาสองที จนหญิงคณิกาบางนาง ถึงกับทรงตัวไม่อยู่ รั้งท้ายสุดของแถวคือซุนเว่ยหมิน บุรุษไม่คล้ายบุรุษ ใบหน้านั้นงดงามเรียวเล็ก อ่อนหวานคล้ายสตรี ยังคงโบกมือ ส่งสายตาโปรยเสน่ห์ให้ทุกคนอย่างทั่วถึง พวกเขาทั้งสามมักทำเช่นนี้เป็นประจำ เพื่อแข่งขันความนิยมของแต่ละคน อย่างไม่มีใครยอมใคร หลงจู้หนุ่มหล่อค้อมหัวเข้ามาต้อนรับ หลังจากจัดเตรียมห้องที่ดีที่สุด ไว้รับรองสามคุณชายแล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วเจ้าทำอย่างไร รู้ว่าของปลอม เหตุใดจึงยังให้เงินไป เกาเจ๋อฟาง เท้าแขนกับโต๊ะมองหญิงสาว หลงจู้หนุ่มลำเลียงสุราอาหารเลิศรสวางไว้อย่างรู้ความ ซั่วอี้ เจ้าไม่คิดจะทำงานกับข้าจริงหรือ หยวนเมิ่งซือ กระเซ้าซั่วอี้ หลงจู้หนุ่มมากความสามารถของหอเรือนเล้น หนึ่งในกิจการของซุนเว่ยหมินที่เปิดเอาไว้สนองตัณหาตนเองล้วนๆ นางวาดแขนคล้องคอส่งสายตากลุ้มกลิ่ม คล้ายบุรุษเจ้าชู้กำลังเกี้ยวสาวงาม ข้าทำงานให้นายท่านซุน ก็สุขสบายดีอยู่แล้ว ท่านมองหาผู้อื่นเถอะขอรับ เฮ้อ ไม่สนุกเอาเสียเลย ข้ากำลังเกี้ยวเจ้าอยู่ เจ้าก็ควรจะแสร้งทำเขินอายบ้างไม่ได้หรือ หยวนเมิ่งซือมองหลงจูหน้าตายแล้วไม่สบอารมณ์ พานทำให้นางนึกถึงหน้าน้ำแข็งไปเสียทุกที เช่นนั้นคราวหน้าข้าจะทำตามที่ท่านต้องการขอรับ หากไม่มีอะไรข้าขอตัวไปดูลูกค้าข้างนอกก่อนนะขอรับ เกาเจ๋อฟางและซุนเว่ยหมินพากันขบขันเสียงดัง ยกมือเกลี่ยน้ำตาที่เล็ดออกมา นางพบซั่วอี้กี่ครั้งก็เป็นเช่นนี้ เหตุใดจึงชอบหยอกล้อเขานัก ไม่ทราบว่าในหัวบรรจุสิ่งใดไว้บ้าง ตัวเท่าลูกแมว ริอ่านเกี้ยวบุรุษตัวโตกว่าถึง2 เท่า อาหลันเนาะอาหลัน หากยังจะหัวเราะอีกข้าจะไม่บอกท่านแล้วพี่เกา ก็ได้เล่ามาข้ารอฟังอยู่ หยวนเมิ่งซือเบ้ปากรินสุราใส่จอกตนเอง แล้วยกขึ้นดื่ม รวดเดียวจนหมด วันนี้มีผู้นำปิ่นทองมาให้ข้าตีราคา ทองคำแท้เชียวนะ น่าจะได้สัก200-300ตำลึงทอง แพงเอาการ แต่ว่าเม็ดพลอยหลากสีที่ใช้ตกแต่งกลับเป็นของปลอมทั้งหมด แล้วยังมีหน้ามาโกงราคาถึง 3,000 ตำลึงทอง ข้าก็เลยฟันกำไรของมันจนหัวแบะ แล้วอย่างไร เจ้าก็ยอมให้เงินมันไป โอ๊ย คนอย่างข้าหรือจะยอมเสียให้ นอกจากไม่จ่ายแล้ว ข้ายังยึดปิ่นทองมาด้วย ฮ่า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  ข้าก็ว่าน้ำหน้าอย่างเจ้าหรือยอมยกเงินให้ผู้อื่นง่ายๆ เกาเจ๋อฟาง ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วเห็นภายนอกเป็นเพียงคุณชายหน้าใสซื่อ ไม่ประสีประสาทว่า รอบกายเต็มไปด้วยพิษสงกำจัดคนด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ใช่คนอย่างข้าไม่มีวันยกเงินให้ผู้ใดง่ายๆและต้องได้ค่าทำขวัญกลับมาด้วย <laughs> เกาเจ๋อฟางและซุนเว่ยหมินสบตากันยกมือขึ้นกอดอกตนเองอย่างพร้อมเพรียงเสียงหัวเราะติดท้ายประโยคนั้นฟังกี่คราก็ยังคงสยองทำใจให้ชินไม่ได้เสียที คาดว่าป่านนี้ลูกน้องจากสมาคมรับจ้างได้จัดการถล่มขบวนการของเก๊เหล่านี้จนสิ้นซากแล้ว สตรีตรงหน้าช่างเจ้าคิดเจ้าแค้นอะไรเช่นนี้ ชื่อเสียงเจ้าโด่งดังใหญ่แล้วซุนเว่ยหมินคีบถั่วลิสงใส่ปากแกล้มเหล้าหอมในจอกเอ่ยขึ้นข้าก็แค่จัดการฉากเล็กน้อยหาสถานที่พลุกพล่านแล้วยืมปากผู้คนกระจายข่าวเท่านี้ก็ได้ผลลัพธ์ตามที่พอใจโดยไม่ต้องเปลืองแรงเปลืองกำลังให้เหน็ดเหนื่อยเกาเจ๋อฟางยกกาสุราลินใส่จอกให้ตนเองและกลตัวเล็กก่อนจะส่ายหัวพึมพำเบาๆเฮ้อนี่ข้าคบกับผู้คนประเภทใดอยู่กันนี่ แม่ทัพน้อยคลึงจอกสุราไว้ในมืออยู่สองรอบเอ่ยอย่างภาคภูมิใจงานใดเล่าจะเท่างานที่ซือเจ๊ถนัด และมือขึ้นได้ถึงเพียงนี้ เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้เกือบครบเดือนแล้วมิคิดกลับบ้านหน่อยหรือ อย่างน้อยก็เป็นถึงแม่ทัพ จะไม่มีผู้ใดสนใจเจ้าถึงเพียงนั้นเชียวหรือ ระยะเวลา1 เดือนนางแอบลอบไปทำงานคุมทหารมาบ้างทว่าไม่ยอมโผล่หน้าให้คนในจวนเห็นนอกจากหยวนหยูเหวินผู้เป็นพี่ชายเท่านั้น หยวนเมิ่งซือ ยกจอกสุรากระดกหมดถ้วยแล้วกล่าวตอบด้วยน้ำเสียงอ้อมแอมอันที่จริงพวกเขาไม่ค่อยเคร่งครัดกับข้าสักเท่าไหร่เพราะเชื้อสายฝั่งมารดาแต่เพราะข่าวลือคู่รักบ้าบอนั่นเลยหนีออกจากบ้าน ข่าวสงบแล้วค่อยกลับไป ว่าอย่างไรนะ แล้วบ้านเจ้าจะไม่พากันตามหาพลิกแผ่นดินหรือตายตายตายแน่ตลาดใต้ดินของข้าต้องวุ่นวายเพราะหาตัวเจ้าแน่ๆพี่ซุนใจเย็นๆไม่มีผู้ใดบุกมาถามหาความกับท่านแน่ ข้าเขียนจดหมายบอกพวกเขาไปแล้ว เจ้าก็ทำเป็นเด็ก10 ขวบไปได้เกาเจ๋อฟางเท้าคางชี้หน้าหญิงสาวตั้งท่าจะว่ากล่าวประหนึ่งคนแก่อาบน้ำร้อนมาก่อนพี่เกาท่านไม่รู้หรอกหรือว่าข้านั้นทุกข์ใจเพียงใดเมื่อถูกจับคู่แล้วอิสรภาพในการทับมอง ชื่นชมของสวยๆงามๆก็หายไปด้วยสิหยวนเมิ่งซือลุกพรวดขึ้นยืนกำหมัดในระดับอกเชิดหน้าขึ้นยืนหยัดอย่างผู้มีอุดมการณ์ซุนเว่ยหมินมองนางด้วยใบหน้านิ่งเฉย ก่อนฉุดคนตัวเล็ก ลงไปนั่งดังเดิมจำเป็นต้องเล่นงิ้วโรงใหญ่ถึงเพียงนี้เชียวหรือ เจ้าเคยได้ยินหรือไม่ยามทุกข์มีเหล้าเป็นเพื่อนยามสุขเหล้าก็ยังอยู่เป็นเพื่อนเราแต่จะดีที่สุดถ้าได้สหายรู้ใจร่วมดื่มชน หยวนเมิ่งซือ ชนจอกกับเกาเจ๋อฟางประโยคนี้ช่างกินใจนางนักจริงแท้อย่างที่เขาว่า จะมีอะไรดีไปกว่ามีสหายรู้ใจร่วมดื่มนางและบุรุษทั้งสองชนจอกวนอยู่หลายรอบจึงรู้สึกกลุ่มได้ที่หากมีผู้ใดออกคำสั่งให้เดินตรงนางคงเดินเป๋ไปเป๋มาเลยตกระเบียงไปก็เป็นได้ ซุนเว่ยหมินยกจอกสุราขึ้นกระดกก่อนวางกระแทกลงกับโต๊ะเสียงดังปึ้ง ใบหน้างดงามเกินสตรีขึ้นสีแดงก่ำด้วยฤทธิ์น้ำเมาเปล่งเสียงอ้อแอเอ่ยขึ้นอย่างอัดอั้นตันใจบัดซบโลกนี้มันบัดซบ ถูกโลกใบนี้มันบัดซบอย่างที่เจ้าว่า เกาเจ๋อฟางโคลงหัวทั้งที่ยกให้ตั้งตรงแทบไม่ได้หยวนเมิ่งซือปรือตามองตามด้วยตบเข่าอีกฉาดใหญ่ให้กับประโยคของซุนเว่ยหมินรู้สึกถูกอกถูกใจนางยกนิ้วโป้งเห็นด้วยอย่างยิ่งกับคำพูดเขาโลกใบนี้มันบัดซบเกินไปแล้ว What the hell อะไรคือการที่กระเทยกำลังแอลผู้อยู่ริมทะเลพัทยาแล้วตื่นขึ้นมาในยุคโบราณเต่าล้านปี Why What happened ใครก็ได้อธิบายให้กระเทยฟังทีกระเทย don't get it ซุนเว่ยหมินนั้นเข้าขั้นไร้สติสัมปชัญญะที่จะสามารถควบคุมตนเองได้อีกเขาเอ่ยความในใจออกมาหลังจากเก็บกดมานานแล้วพวกเจ้ารู้หรือไม่ตื่นขึ้นมาอยู่ในร่างใครก็ไม่รู้รู้แต่ว่าสวยมากไม่งั้นกระเทยจะไม่ให้อภัยเด็ดขาดแล้วรู้หรือไม่ข้าต้องวางตัวเป็นบุรุษเปิดเผยกับผู้ใดก็ไม่ได้จึงต้องเปิดหอโคมเขียวให้มันหมดเรื่องหมดราวจับต้องไม่ได้แต่มีพอเป็นอาหารตาข้าก็โอเคอยู่นะ ด้านหยวนเมิ่งซือนั้นกำลังมึนเมาปรือตาหนักอึ้งแทบจะลืมไม่ขึ้นเมื่อได้ยินภาษาอังกฤษพรั่งพรูออกมาจากของซุนเว่ยหมินทำให้นางส่างเมาเป็นปลิดทิ้ง แม่ทัพน้อยเขย่าร่างอันปวกเปียกของบุรุษหน้างามด้วยความดีใจ พี่ซุน ท่านรู้จักสตาร์บัคหรือไม่ ของเขาดี กระเทยทำไมจะไม่รู้จัก ซุนเว่ยหมิน เอ่ยอย่างยานคาง ทำเอาหยวนเมิ่งซือกระโดดตัวลอย แล้วกรีดร้องออกมาเป็นภาษาดาวนาเม็ก ในดราก้อนบอล นางหันมองเกาเจ๋อฟาง เกรงว่าเรื่องนี้จะทำให้เขาตกใจ จนน้ำลายฟูมปากไปได้ ทว่าอีกฝ่ายกลับทอดมองสายตามองนิ่ง จนหยวนเมิ่งซือลอบกลืนน้ำลายอยู่หลายอึก ภาวนาในใจให้เขาตื่นขึ้นมาแล้วจำเรื่องที่ได้ยินไม่ได้ ปัง เกาเจ๋อฟางตบมือลงบนโต๊ะ แล้วลุกขึ้นยืนด้วยสีหน้าขึงขัง หยวนเมิ่งซือพนมมือร้องในใจว่า แย่แล้ว ตายแน่ ข้ากำลังจะลงจากรถบัสประจำทาง อยู่ๆดันเหยียบเปลือกกล้วย หัวกระแทกพื้น ตายเฉยเลย อย่าให้รู้นะ ว่าไอ้เก่าเจ๊งตัวไหน มันกินแล้วโยนทิ้ง เหล่าจือ จะตามไปกระทืบมันให้จมดิน หมายเหตุนะคะ เหล่าจือเป็นคำดูถูก ยกตนเป็นพ่ออีกฝ่าย หยวนเมิ่งซือ อ้าปากกว้างกว่าเดิม ดวงตาทั้งสองเบิกโพรงจนแทบจะถลนออกมาจากเบ้า เรื่องของเกาเจ๋อฟาง รู้สึกเหมือนเคยได้ยินที่ไหน แต่นึกไม่ออก ติดอยู่ที่ใต้จมูกนางนี่เอง เหตุดับอนาถที่สะเทือนไปทั้งวงการมืด นั้นมีอยู่รายหนึ่ง เรื่องของพี่เกาคุ้นๆอยู่นาคล้ายเรื่องของคนที่ข้ารู้จัก เจ้ารู้จักเควินลีหรือ เกาเจ๋อฟางสบตาอย่างคาดหวัง ชัดเจน ชัดเจนแจ่มแจ้ง วันนี้นางต้องตกใจอีกกี่รอบกัน เควินลี อย่าบอกนะ ว่าท่านคือ หัวหน้าแก๊งนกกระจอกไฟ เจ้ารู้ได้อย่างไร หยวนเมิ่งซือก้มหน้าหลบตา ถ้าบอกว่าเขาเป็นลูกหนี้ที่นางตามทวงจนพังบริษัทไปไม่รู้กี่รอบ จะโดนกระทุ้งศอกตีเข่าหรือไม่ ข้าไปทวงหนี้พี่เกาอยู่บ่อยๆ ดวงตาคู่นั้นหันขวับฉายประกายบางอย่างมองมาที่นาง เจ้าคือซือเจหน้าเลือดคนนั้นหรือ แม่ทัพน้อยหลับตาปี ยกมือขึ้นกุมหัว ในใจร้องบอกตนเองว่าโดนตีแน่แล้ว ผิดคาด เกาเจ๋อฟางกลับทรุดตัวลงสวมกอด แล้วเอ่ยสิ่งที่ทำให้เจ้าแม่เงินกู้อย่างซือเจถึงกับสั่นสะท้าน ซือเจ เงินที่ค้างไว้ลืมไปเถอะนะ ได้โปรดยกหนี้ให้ข้าเถิด ซุนเว่ยหมิน นั่งดื่มสุรามองหนึ่งหญิงหนึ่งชายกอดกันกลมแล้วเบ้ปาก เขารู้ว่าเกาเจ๋อฟางมาจากโลกเดียวกับตนตั้งนานแล้ว เหตุใดถึงไม่เห็นได้สวมกอดอย่างนี้บ้าง เฮ้อ กระเทยอดอยากปากแห้งอย่างเขาช่างน่าสงสารอะไรเช่นนี้ หยวนเมิ่งซือปล่อยโฮออกมาดังลั่นไม่แพ้บุรุษที่สวมกอดตนอยู่เวลานี้ นางไม่ได้ร้องไห้เพราะดีใจเรื่องเจอคนกันเองแต่ร้องไห้เพราะเสียดายเพราะยอดเงินมหาศาล ที่ตามทวงไม่ได้ต่างหาก ซุนเว่ยหมินขมวดคิ้วมุ่นลูบหลังคนทั้งสองอย่างปลอบประโลมด้วยความหวังดีการได้พบเจอคนกันเองคงทำให้พวกเขามีความสุขกระมัง หยวนเมิ่งซือปาดน้ำตาแล้วปล่อยวางเรื่องหนี้ก้อนโตของเกาเจ๋อฟาง ถึงอยากได้อย่างไรก็คงเอามาไม่ได้ถือเสียว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่แก่พวกนางก็แล้วกันมือเรียวยกจอกสุราขึ้นจิบไปอึกหนึ่งค่อยระบายเรื่องของตนบ้าง เรื่องของข้าบัดซบกว่าพวกท่านอีกมีเงินมากมายแต่ไม่ได้ใช้ไม่มีอันใดน่าเศร้าไปกว่านี้แล้ว พอตายแทนที่วิญญาณดวงน้อยๆดวงนี้จะได้ไปเกิดก็ดันมีไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้วิ่งมาชนตกสะพานโผล่ที่ใดไม่โผล่ นางเอกนิยายย้อนยุคที่เคยอ่านมาเขามาโผล่ในห้องในจวนในวังในบึงในท้องหมาท้องแมวอะไรก็ว่ากันไปสิแต่ข้าดันโผล่มากลางสนามรบที่มีคนเป็นแสนๆกำลังวิ่งสู้ฟัดเอาดาบแทงกันตายอย่างกับคนเป็นลมบ้าหมูโห ซุนเว่ยหมินและเกาเจ๋อฟางพยักหน้าหงึกๆนั่งฟังอย่างเห็นด้วยหยวนเมิ่งซือรินสุราใส่จอกแล้วรู้สึกไม่สะใจจึงยกกาขึ้นกระดกเสียเลย แล้วท่านรู้หรือไม่ทั้งชีวิตหลันหลันคนนี้ซือเจ๊ เจ้าแห่งเกาะฮ่องกงที่วันๆนั่งเซ็นเอกสาร พอเลื่อนยศขึ้นเป็นแม่ทัพน้อยยังต้องมานั่งทำเอกสารวนไปเวียนมาไม่จบไม่สิ้นท่านแม่ยังจับข้าออกเรือนโดยไม่ถามสักคำว่าข้าต้องการหรือไม่แล้วไหนจะข่าวลือว่าข้าเป็นสตรีร่างกายใหญ่โตเทียมบุรุษอกสามศอก ไว้เครายาวสามชุ่นบ้างละ ไว้เครายาวถึงพื้นบ้างละรูปชั่วตัวดำแสนอัปลักษณ์เพ้ยเจ้าพวกโง่เง่ามีตาหาวมีแววไม่นึกว่าเอาบุรุษเป็นภรรยาหรือชอบตัดแขนเสื้อบ้านทวดเจ้าสิยังไม่จบยังไม่จบยังมีหน้าน้ำแข็งปากจัดนั่นอีกพูดจาไม่เข้าหูบุรุษอะไรหยาบกระด้างซิยิ่งกว่าศิลาหน้าตาหล่อเหลา มันช่วยอันใดได้มันกินได้หรือ เอาไว้อวดเพื่อนอวดฝูงได้นะนางชนีซุนเว่ยหมินทำท่าทำทางอย่างน่าหมั่นไส้ จนหยวนเมิ่งซือส่งค้อนวงใหญ่ให้ทางสายตาทำอะไรรุนแรงไม่รู้จักรักถนอมหยกบุปผาไม่เห็นมีสิ่งใดที่เรียกว่าดีซุนเว่ยหมินร้องอู้แล้วยกมือปิดปากชอบรุนแรงก็ไม่บอกหยวนเมิ่งซือกรอกตาอีกครั้งมันใช่เวลาหรือพี่ซุนข้ายกให้ท่านพร้อมทรัพย์สินอีก3 คันเกวียนเลยก็ได้ ในเมื่อตื่นขึ้นมาในโลกนี้แล้วแก้ไขคงไม่ทันยังดีที่พวกเราได้มาพบเจอกันในวันนี้ ดื่มเพื่อฉลองมิตรภาพของพวกเราชน แสงแดดในรุ่งอรุณวันใหม่สาดส่องเข้ามายังระเบียงห้องรับรองในหอเรือนเร้นจนแสบตาหยวนเมิ่งซือ พลางขยับขยบกายหลบแสงแยงตาที่สะท้อนมาแขนเรียวพาดไปด้านข้างจับต้องดูหาใช่พื้นที่ว่างเปล่าอย่างบนเตียงนอนของนางไม่ จึงพยายามหลีตาขึ้นมองสุดกำลังใบหน้างดงามยิ่งกว่าสตรีลอยเด่นประจันหน้าเป็นหลักฐานชิ้นโตว่าตนกำลังนอนกอดกายกับซุนเว่ยหมินอยู่และท่อนขาหนักพาดก่ายสะโพก นางต่ออีกทอดหนึ่งก็คือเกาเจ๋อฟางหยวนเมิ่งซือลืมตาโพลงกำหมัดเข้าไปในปากด้วยความตกใจนึกย้อนไปว่าเมื่อคืนนั้นพวกนางทั้งสามล่ำสุราปรับทุกข์จนเมามายแม้แต่ตายังลืมไม่ขึ้นจึงชวนกันนอนไปบนพื้นพี่ซุนพี่ซุนตื่นได้แล้วนางตะโกนกรอกหูซุนเว่ยหมินแล้วเขย่าปลุกคนงาม เอ้ยนางชะนีจะมากอดข้าทำไมอีบัดสีบัดเถลิงแรงกระเด้งตัวหนีของซุนเว่ยหมินนั้นแรงถึงขั้นสามารถผลักท่อนขาแกร่งของเกาเจ๋อฟางพลิกไปได้อีกทางหนึ่ง โดยไม่ต้องผลาญพลังงานอันน้อยนิดของแม่ทัพน้อยหยวนเมิ่งซืออยากจะร้องถามว่าอะไรคือบัดสีบัดเถลิงอะไรคือชะนีแต่นางปวดหัวเกินกว่าจะซักถามจึงหวานให้คนงามปลุกเกาเจ๋อฟางต่ออีกทอดสภาพของพวกนางนั้นแทบไม่เหลือชิ้นดีเสื้อผ้าหน้าผมยุ่งเหยิงหลุดลุ่ยโชคดีเหลือเกินที่อยู่ในห้องส่วนตัว ไม่มีผู้ใดผ่านเข้ามาพบเห็นไม่อย่างนั้นแล้วนายท่านขอรับข้าเตรียมสำรับเช้าไว้ให้พวกท่าน <coughs> ขอประทานโทษขอรับข้าจะไปรอด้านนอกเชิญพวกท่านตามสบาย สัวอี้จัดเตรียมอาหารเช้าไว้รอคุณชายทั้งสามอยู่เป็นประจำ เขาเปิดประตูเข้ามาแจ้งแต่กลับได้เห็นสภาพอันไม่น่ามองของเจ้านายทั้งสามยังไม่ทันกล่าวจบประโยคก็รีบร้อนขอตัวออกไปทันทีหยวนเมิ่งซือ ก้มสำรวจตนเองว่ามีเหตุใดผิดไปจากปกติซัวอี้ถึงได้ผลุนผลันไปราวกับเจอผีหลอกตอนกลางวันเช่นนั้น เสื้อผ้ายับเล็กน้อย กวาดตามองอีกสองคนซุนเว่ยหมินกอดเข่าสั่นเทาขยุ้มคอเสื้อแน่นราวกับโดนผู้ใดขืนใจมาส่วนเกาเจ๋อฟางพูดได้ว่านอนแก้ผ้าคงไม่เกินจริงทั้งยังเปลี่ยนจากยกขาก่ายเป็นกอดเอวนางแน่นหลับตาพริ้มสบายอุราอยู่ผู้เดียว นางหันกลับไปมองบานประตูที่ซัวอี้เคยเข้ามาอีกครั้งพลันสีหน้าเผือดซัวอี้เจ้ากำลังเข้าใจพวกข้าผิด จบตอนค่ะ